วันนี้ กกต.ขอบอกในเรื่อง การจัดทำแผ่นป้ายและสถานที่ติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคำถามที่ว่า ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองจะจัดทำแผ่นป้ายและติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งสสต้องดำเนินการอย่างไร ในเรื่องนี้ขอตอบว่า ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองที่ประสงค์จะติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่มีลักษณะเป็นกระดาษกระดานหรือวัสดุอื่นใดที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน และมีความแข็งแรงที่มีข้อความหรือรูปที่ใช้ในการโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ให้จัดทำแผ่นป้ายที่มีขนาดความกว้างไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร และยาวไม่เกิน สองร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร พร้อมระบุชื่อตัว ชื่อสกุล ที่อยู่ของผู้ว่าจ้าง ผู้ผลิต จำนวน และวันเดือนปีที่ผลิตไว้บริเวณที่เห็นได้ชัดเจนของแผ่นป้าย สอง ให้ผู้สมัครจัดทำแผ่นป้ายได้ไม่เกิน สอง เท่าของจำนวนหน่วยเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนั้น และให้พรรคการเมืองจัดทำแผ่นป้ายได้ไม่เกิน หนึ่ง เท่าของจำนวนหน่วยเลือกตั้งในจังหวัดนั้น สาม ให้ผู้สมัครและพรรคการเมืองติดแผ่นป้ายบริเวณพื้นที่อันเป็นสาธารณสถาน ตามที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประกาศกำหนด เช่น บริเวณถนนสาธารณะ ที่สาธารณะ หรือสาธารณสถานอื่นของรัฐที่เห็นสมควร โดยจะต้องไม่ติดทับซ้อนหรือปิดบังแผ่นป้ายของผู้สมัครอื่น หรือพรรคการเมืองอื่น สี่ ผู้สมัครและพรรคการเมืองอาจติดตั้งแผ่นป้ายได้ณที่ทำการพรรคการเมือง หรือสาขาพรรคการเมือง หรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด หรือศูนย์อำนวยการเลือกตั้งได้เขตเลือกตั้งละหนึ่งแผ่น โดยให้มีขนาดความกว้างไม่เกิน สี่ร้อย เซนติเมตร และยาวไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ เซนติเมตร และพบกับ กกต.ขอบอกในตอนต่อไปครับ